เนาะแต่ก่อนเนาะ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ว่าตอนนี้ประมาณ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีที่ข้าพเจ้าสัพประมาทพลาดพลั้งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ คุณเทพเทวาคุณศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน สาธุสาธุยกโทษให้ข้าพเจ้าได้เถิดให้ข้าพเจ้าจะมีแต่ความสุขความเจริญ เอฟ ซี ที่ชมอยู่ให้ร่ำรวยเงินทองแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา สาธุสาธุสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ Channel เพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับคุณผู้ชมวันนี้เอ็ดได้พาทีมงานนะครับ หลายช่องนะครับวันนี้มานะครับสี่ห้าช่องนะครับมา
มองเห็นหก
เซ่นไหว้นะครับก็มีผลไม้มีขนมมีเครื่องดื่มนะครับมาที่จะ มาขอพรโชคลาภปู่องค์ดำที่เนินสี่ร้อยนะครับ อ่าอยู่ที่เนินสี่ร้อยนะครับคุณผู้ชมนะครับตำบลตา
ถ้าตรงนี้จะเป็นเก้า
ตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์งวดก่อนได้ทั้งบนล่างเลยนะครับคุณผู้ชม
เก้า
เนาะงวดก่อน
แล้วก็
ที่เห็นที่รอยพุทธบาทเนี่ย
ถ้าซื้อ
อ่าเก้าสองกับ
สามตัวเนาะหก สามตัวก็ได้เก้าเก้าเก้าสามตัวก็ได้
เก้าห้านะก็ได้นะงวดก่อนเดี๋ยวเอสจะไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะว่างวดนี้จะได้เป็นตัวไหนอะไรยังไงนะครับคุณผู้ชมนะครับก่อนอื่นก็ ขอฝากเลขคุณผู้ชมนะครับเครื่องดื่มเหมือนเปิดเมื่อสักครู่นะครับ
มาเนาะ
เครื่องดื่มเปิดเมื่อสักครู่นะครับหกห้าสอง นะครับหกห้าสองนะครับ
เก้า
เครื่องดื่มเปิดเนี่ยหกห้าสอง นะครับมาฝากให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางก่อนนะ
อันนี้ก็มองเห็นเป็นตัวเดียวกันนะ
นะครับฝากเครื่องดื่มนะครับ
เห็นเพิ่มเติม
หกห้าสองเนาะ
ดูในตัวนี้เลย มันจะมีสีในตัวนี้ สีมันจะอยู่ตรงนี้ด้วยสีมาเพิ่มมาเติม
หกห้าสองครับคุณผู้ชมเนาะหกห้าสอง
สีที่มาเติมนะ
สีนี้
เดี๋ยวขออยากดูด้านในก่อนนิดนึง
ตอนแรกที่ผ่านมาเองไม่เห็นนะ ที่โมที่โมเห็นนะเองมองไม่เห็น คือมองเห็นแค่ตัวเอง
สองเจ็ดสี่นะครับด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นสองเจ็ดสี่นะครับคุณผู้ชมด้านในจะเป็นสองเจ็ดสี่เด้อสำหรับตัวเลขอ่ะ บางทีอาจจะไม่ชัดเนาะ
ตัวนี้แหละแต่ตัวนี้
สองเจ็ดสี่
มันเป็นเลขเก่ามันเป็นเลขหางมัน
สองเจ็ดสี่
ถ้ามองกลับหัวจะเป็นเลขสอง
ใช่ค่ะ
ถ้ามองทางนี้
สองเจ็ดสี่ครับคุณผู้ชมนะครับด้านในสองเจ็ดสี่ไม่ชัดเลย
สอง
กล้องไม่ชัด
ถ้ามองอย่างนี้ก็จะเป็นเลขหก
ใช่
กล้องไม่ค่อยชัด
สรุปแล้วก็คือตัวเลขมันเปลี่ยนเราก็เห็นแบบว่าหกด้วยสองด้วยเนาะ
เป็นไปหก
หกสองหกเก้า
สองหกเก้า
ชัดแล้ว สองเจ็ดสี่นะครับสองเจ็ดสี่ด้านในสองเจ็ดสี่
น่ากลัวมากเลย
ด้านในสองเจ็ดสี่ด้านนอกก็จะเป็น หก ด้านนอก
เห็นไหม
หก
อันนี้ปาก
หกห้าสองนะครับอ่ะ
อันนี้ปาก
หกห้าสองด้านในหกห้าสอง
ตานี่ตานี่จมูก
โอ้ด้านนอกหกห้าสอง
มัน
ด้านในสองเจ็ดสี่นะครับ
มีสองหน้า
นี่
สำหรับคุณผู้ชมเนาะ
นี่มีสองหน้าใช่ไหม นี่ตรงนี้หน้าหนึ่ง ตรงนี้หน้าหนึ่งที่มีที่มิวชี้น่ะ
จ้ะ
ใช่ไหม นี่เห็นสองหน้าเลย สองหน้าต้องเห็นตัวเลขด้วยชัดๆหกสองหกเก้า ช่วยดูช่วยมองด้วย ท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็น
ครับเดี๋ยว
คนละตัวกันเห็นเนาะ
เราจะไปดู คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดู เลขในรอย รอย พระพุทธบาทนะครับซึ่งเลขให้แม่น หลายคนหลายท่านก็จะ มีโชคมี ลาภกับรอยพระพุทธบาท รอยเท้านะครับ กำลังงมมาทำอะไรหาอะไรเนาะ
ตัวเลขค่ะ
ตัวเลขเห็นตัวไหน
งวดก่อนงวดก่อนเห็นตรงรอยพุทธบาทห้าเก้ากับสองเก้า
เห็นตรงไหนห้าเก้าตรงไหน
จำไม่ได้แล้ว
อืม
จะไม่เห็นเนาะอืม
มันอยู่แถวๆนี้แหละ อยู่แถวๆนี้แหละห้าห้าเก้ากับสองเก้าเนาะ
จ้ะ
แอดมิวเห็นเป็นสองเก้าแอดมินีเห็นเป็นห้าเก้า ก็เลยมาขอต่องวดในวันนี้เลย
น้องน้องมิวเห็นตรงไหนน้องมิว น้องมิว
เห็นงวดที่แล้วจำไม่ได้ว่าเห็นตรงไหนแต่เห็นเป็นสองเก้า
แต่งวดนี้เห็นเป็นตัวไหนตัวไหนงวดนี้
ตอนนี้เห็นกับแอดมณีตรงนี้ค่ะเป็น
เป็นไรเอ่ย
มีหกแล้วก็มีเก้าแล้วก็ถ้ามองกลับนี้จะเป็นเลขสองค่ะและตรงนี้เป็นเลขศูนย์ มันมี ตรงนี้เป็นเลขหกจะมองเป็นเลขสองก็ได้ถ้ากลับหัวงี้ก็เป็นเลขสองถ้ามองงี้ก็เป็นเลขหก หก สองก็ได้แล้วก็มีเก้า มีเก้าตรงนี้ด้วยแล้วตรงนี้ก็จะมองเห็นเป็นเลขศูนย์เพิ่มเติมมาอีกอ่ะ
ตอนนี้ก็มีหกด้วยเนี่ย
หก
นั่นน่ะนั่นแหละหกหกมาอย่างนี้นะ
ใช่
แล้วก็มีเก้าตรงนี้ ตรงนี้เลขเก้า ตรงนี้เลขศูนย์
หก สรุปแล้วคือเลขหกเก้าศูนย์
หก
หรือ
สอง
สองหก มันเห็นเลขสองด้วยเนาะ
หก อ่าหกสองหกเก้าแล้วก็ศูนย์
อืม หกสองหกเก้า
ที่มิวเห็นเนาะ
จ้ะ
ที่มิวเห็นน่ะมันมีกี่ตัวทั้งหมด
มันมีทั้งหมดเป็น มีหกมีสองมีศูนย์มีเก้า
มีหกมีสองมีมีหกมีสองมีหกมีเก้ามีศูนย์
เออ
ห้าตัว
อืมต้องเอาปากกามาจดไว้ก่อนเนาะ
หก จ้ะ
จะได้เน้นๆให้ดู
เพราะว่าแอดมินีมองเห็นเป็นสี่ตัว
เออ
มิวเห็นศูนย์
ศูนย์เพิ่มเติมมา
เพิ่มมาเออเพิ่มมา
ศูนย์มาเพิ่มเติม
จ้ะ
เป็นตัวหนึ่งก็เป็นห้าตัว
เป็นห้าตัว
เอามาดูแบบเน้นๆเลยเอาชี้นิดหนึ่งอะไหนตรงไหนเอ่ย
จ้ะ นี่นี่ตรงนี้ค่ะตรงนี้เนาะเลขหก
ใช่
เลยจะเป็นเลขสองก็ได้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นเลขเลขหกอีกตัวหนึ่งแล้วตรงนี้เป็นเลขเก้าแล้วตรงนี้เป็นเลขศูนย์ที่มองเห็นนะคะ
ตรงเหลืองๆนะคะเห็นไหมคะ
อีกด้านนึง
แถวๆนี้แหละ
จ้ะ
ในมุมในจุดนี้แหละ
น้องมิวเข้าไม่งวดที่ผ่านมาเข้านะเห็นว่าถูกเลขด้วยใช่ไหม
เข้า ถูกค่ะ
ถูก
ถูกสามตัวโต๊ดถูกสามตัวล่าง
ถูก
แล้วก็ถูกสองตัวบนค่ะไอ้สองตัวล่าง
ถูก โอ้โห
ได้สามช็อต
เนี่ย ได้สามช็อตเลย
สามเด้งเลยนะ
ถูกอะไรบ้างนะ
ถูกเก้าสองแล้วก็ห้าสองเก้าสามตัวล่าง
อืมได้จะ
ก็
ได้จากที่ไหนบ้างคือจากที่นี่ด้วย
ที่นี่ด้วยค่ะ
ขอพรที่นี่ให้ถูกเลข
จ้ะขอพรด้วยแล้วก็มีสามตัวโต๊ดอีกสามสิบบาทไม่ได้ถูกเยอะ <laughs> อย่าถูกละสามอย่างละสามสิบสามสิบนะคะ
ไม่ได้ถูกเยอะ เห็นว่าเห็นว่าเปลี่ยนช่องเนี่ยถูกเลยเนาะ
เปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนเป็นช่องอะไรนะ
เปลี่ยนเป็นชื่อช่องเป็นน้องมิว Channel ค่ะ
จากแต่ก่อนเป็น
มิว Channel ค่ะ
เฉยๆเป็นน้องมิว Channel นะครับ
จ้ะพอเปลี่ยนเป็นน้องมิว Channel เลยได้เยอะเลยงวดนี้
เปลี่ยนช่องแล้วมีโชคลาภอ่ะติดตามนะครับคุณผู้ชมนะครับเลขแม่นด้วยนะ
ค่ะ เออ ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ น้องมิว Channel ค่ะ
ครับสายบุญสายบุญนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าอ่านะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะเนาะเนาะ
ค่ะ
น้อง
ช่องน้องใหม่
ช่องน้องใหม่ค่ะ
ช่องน้องใหม่น้องมิว
เปลี่ยนชื่อใหม่ด้วย
เปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยค่ะ
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วถูกเลขเลย
ค่ะน้องมิว Channel เนาะ
น้องมิว Channel ค่ะ
น้องมิว Channel หาง่ายเนาะ
ค่ะ ค่ะ หาง่ายค่ะ เรียกเรียกง่ายด้วย
แม่
เรียกง่ายด้วย
เอฟ ซี ก็บอกว่าเออเรียกง่ายเขาว่างี้เปลี่ยนชื่อใหม่ ชื่อเก่าเรียกยากเขาว่างี้
อ่า
อ๋อเปลี่ยนชื่อแล้วก็ถูกเลขบนล่างถูกอะไรนะสามช็อต
คือถูกโต๊ดด้วย แล้วก็ถูกสองตัวล่าง แล้วก็สามตัวล่างที่เป็นเลขท้ายสามตัวนะคะ
ลอตเตอรี่ด้วย
อืม
ไม่เป็นลอตเตอรี่แต่เราซื้อเป็นไอ้เนี่ย
อ๋อ
จ้ะ
จะเป็นสามตัว
สามตัว
ซื้อเป็นสามตัว
สามตัวท้ายน่ะ
งวด
เป็นเลขล่าง
งวดนี้น่าจะถูกอีกเนาะ
วันนี้ก็คิดว่าจะถูกอีกนะคะ
อ่าถูกมากี่งวดแล้วมิว
ถูกมาทุกงวดหลายงวดแล้ว
หลายงวดแล้วเนาะ
ถูกมาทุกงวดบ่เนี่ย
ติดติด จ้ะทุกทุกงวด
แต่ว่า แต่ว่างวดเมื่อกี้เนาะที่เปลี่ยนชื่อช่องอ่ะ
ได้ได้สามช็อต
ได้ได้สามช็อตเลยสามเลขเลยเนาะ
ได้สามช็อต
สามเด้งเลย
อ๋อ
อืม
ได้สามเด้ง
โชคดีมากเลย
โชคดี งวดก่อนก็ถูก งวดก่อนก็ถูก ไอ้เลขท้ายสามตัว
อืม
สองใบ งวดก่อนนู้นก็ถูกแต่ไม่ได้ถูกเยอะเนาะ
อืม
ซื้อแบบตามกำลัง
ฟันเหรอหรือว่ายังไงได้จากฟันเหรอ
โชคดีตามกำลัง
จ้า
ตามกำลัง
ก็ก็ดีแล้วมีดวงเนาะได้ทุกงวด
ค่ะ ได้ทุกงวดค่ะ
ค่ะ
ครับก็
ฝากช่องด้วยนะคะ น้องมิว Channel ค่ะ ทุกๆช่องเลย
ค่ะ
น้องมิว
อ่าฝากช่องด้วยนะค
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
อ๋อ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ช่องน้องใหม่ค่ะ
ค่ะ
น้องใหม่
ทีมงานด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ช่องน้องใหม่แต่คนเก่าเนาะ
คนเก่า
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวจะเอาสมุดมาจดครับเดี๋ยวให้
มาจด
ค่ะ
นองมิว
เลย้ เล่นอยู่สมุดมาตั้ง
โยมวนแต่สมมติ
น้องมิว Channel จดมาจดแบบตัวใหญ่ๆให้ดูเลยนะครับอ่ะ ครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะไปดูตัวเลขนะครับที่รอยพระพุทธบาทนะครับที่จดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีคลิปที่จุดธูปเสียงทายนะครับจะได้เป็นตัวไหนอะไรยังไงก็รอดู ธูปด้วยนะครับว่าจะได้เป็นตัวไหนเนาะ ครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ผมจะมาสรุปตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเลข เนินสี่ร้อยนะครับคุณผู้ชมนะครับเอาเลขค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับเป็น จัดว่าถ้าใครชอบก็จัดนะครับคุณผู้ชมเนาะใครชอบแบบไหนก็จัดเด้อนะครับ สรุปตัวเลขนะครับ นี่นะครับชัดๆเลยนะครับคุณผู้ชมเนาะชัดๆเลยตัวเลข ที่เห็น ที่เห็นในรอยพระพุทธบาทนะครับที่เห็นรอยนะครับ ก็มี น้อง น้องมิว Channel นะครับมานี Channel แล้วก็ทีมงานเราเห็นนะครับหก นะครับที่เห็นก็คือหก สองหกหรือหกเก้าศูนย์ นะครับหกสองนะตีจัดให้แล้วนะครับหกสองหกเก้าเก้าศูนย์นะครับอ่ะ เลขด้านบนที่เห็นงวดก่อนนี่เห็นเข้านะครับเข้าเต็มๆนะครับ อืมงวดก่อนเข้านะครับรอยพระพุทธบาทนะครับเลขที่เนินสี่ร้อยนะครับงวดก่อนเข้า ก็คือเข้าเห็นทั้ง เก้าห้าห้าเก้าแล้วก็ เห็นทั้ง บนล่างเลยนะครับงวดก่อนนะครับบนล่างเลยนะครับ ก็เห็นนะครับเห็นบนล่างเลยนะครับงวดก่อน
นี่หกค่ะหก ค่ะแล้วก็เก้าตรงนี้
ครับก็เห็นงวดก่อนนะครับนะเข้าเต็มๆเด้อนะครับ ห้าเก้าเก้าห้ากับ สองเก้านะครับงวดก่อนนะครับงวดนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมชมเป็นแนวทางนะครับถ้าใครชอบก็จัดนะครับเลขเนินสี่ร้อย หก สองหก หรือหกเก้าศูนย์นะครับที่เห็นนะ แล้วก็ก็หกสองสองหกนะตีให้นะครับเก้าหกหกเก้าและเก้าศูนย์ศูนย์เก้าคือจับใส่กันไปมานะครับก็เลขก็อาจจะคล้ายกันนะครับ นะครับหรือศูนย์หกนะครับเลขในฝาเครื่องดื่มที่ถวายปู่องค์ดำเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับตัวเลขนะครับตัวเลขก็ ที่เห็นชัดๆสีแดงเลยนะครับแดงเลยด้านข้าง หกห้าสอง นะครับหกห้าสองก็จับใส่นะครับ หกห้าสอง สองหกห้าแล้วแต่จับใส่กันนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นสองเจ็ดสี่นะครับสองเจ็ดสี่นะครับเลขเครื่องดื่มปู่องค์ดำนะครับมาถวายท่านวันนี้นะครับมาเส้นไหว้ขอพรขอโชคขอลาภท่านนะครับปู่องค์ดำนะครับนานๆทีได้มานะครับจะมาทุกงวดนะต่อไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ทางก็พอมาได้แล้วนะครับทางพอมาสะดวกพอมาได้แล้วตอนนี้ก็ขับมอไซค์มานะครับ ก็จะมาทุกงวดนะครับเพื่อไปมาตามตัวเลขแล้วก็มาขอพรให้ เอฟ ซี ได้ชม นะครับสำหรับเลข ปู่องค์ดำเนินสี่ร้อยนะครับเดี๋ยวมารอดูเลขจุดธูปเสี่ยงทายด้วยนะครับในคลิป เพราะว่าจะได้เป็นตัวไหนจะคล้ายกันหรือเปล่านะครับบางทีเลขก็จะมาใน อของการจุดธูปเสี่ยงทายด้วยนะครับเดี๋ยวจะ ดูนะครับนะสำหรับเลขธูปเสี่ยงทาย ครับ ก็ให้ดูบรรยากาศก่อนนิดนึงนะครับคุณผู้ชมนี่คือเนินสี่ร้อยนะครับเนินสี่ร้อยเนี่ยอยู่สูงนะครับอยู่สูงมาก ขึ้นมาใช้ระยะทางเวลาจาก เขตชายแดนนะครับ นะครับแนวตะเข็บชายแดนเลยนะครับใช้ คือมายากมากนะครับเพราะว่าไกล นะครับเพราะด้าน คือติดกับประเทศกัมพูชาเลาะ ตะเข็บชายแดนเลยนะครับ ก็มาค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ นะฮะ หลังคา คือทุกอย่างก็ได้จัดสรรมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือมี หินที่สวยงามนะครับก็ มีปู่องค์ดำนะครับที่ นิ่ม เอาท่านมาที่นี่นะครับมาประดิษฐานแล้วก็มาก็จะมีรอยพุทธบาทอยู่ด้านบนด้วยนะครับซึ่งศักดิ์สิทธิ์ใครขออะไรก็ได้ทุกคนทุกท่านมาขอที่นี่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีโชคมีลาภนะครับ นะครับนี่ คือนี่คือป่าเลยนะครับคุณผู้ชมป่าเรียกว่าป่า ป่าธรรมชาติหรือป่าตั้งแต่ สมัยไหนนะครับคือตั้งแต่ เขาเรียกว่าเกิดมาก็เห็นอย่างนี้แหละครับคือเป็นป่าเนาะนะเป็นป่าดงดิบ ก็สวยงามครับที่นี่ร่มเย็นสบายนะครับหลายคนหลายท่านก็ได้มาหลายคนหลายท่านก็เคยดูผ่านทางช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับที่มาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับก็เนี่ยบรรยากาศนะครับ ก็ เอฟ ซี ของช่องขุมทรัพย์พญานาคก็ได้มานะครับ ทำหลังคาให้นะครับนะทำหลังคาให้นะครับก็มี ทีมงานหลายช่องนะครับแล้วก็ทีมงานของช่องขุมทรัพย์พญานาคด้วยเนาะ โดยเฉพาะเฉพาะพี่ดานะครับ เจพี่ดาวันนะครับพี่ดาวันนะครับที่ที่มานะครับที่บริจาคมาห้าหมื่นนะครับมาทำแล้วก็ นะหลายคนหลายท่านก็ช่วยมาในในแต่ละช่องเนาะก็ ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับนะก็ใครทำบุญก็ได้บุญเนาะ อ่ะให้ดูบรรยากาศแล้วสรุปเลขนิดนึงนะครับก่อนที่จะจบอ่ะมานี่นะครับตัวเลขเนาะ นะ ประมาณนี้แคปหน้าจอไว้ดูแล้วก็เป็นแนวทางนะครับ ลำลากันไปนะครับ สาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม